ปลาอีหยังหั่น
ปลานางไทย
ปลานางไทย
โอ้โถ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 บ่เห็นนะฮะ
โอ้ยอย่าไปทำมันเด้อ
ระวังเด้อนี่
ปลาขาวอีไทยครับ
นี่อยู่ดิ
เกือบแม่นอัน
มีแต่ใส่งามๆเลย
เงียบเพิ่นหักเนาะบางอย่างนี่เนาะ
บาลาซีโลหาโลนี่แหละครับ
เกือบเงี้ยมันหักเดียหักขา
พอได้โพสครับผม
เงินยิ้มอยู่
บัตรฟรีบ่คือบ่เหมานี่
บ่เหมาบ่เหมาก็แม่นบัตรแม่นลงทุนครับสร้างบ้านแล้วมาเก็บค่า
ค่าคุ้มครองบ่
มาเก็บค่าเช่าครับ สร้างบ้านไว้ให้เพิ่นประมาณสิบห้ามื้อนี่ครับ
หักบ่หักเงี้ยงตัว
มาเก็บค่าเช่าเพิ่นคืน
หักเงี้ยงออกเนี่ย
มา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 เบิ่งเบิ่งสิให้นี่ เอาลวดทีมลวดเป็นตาหักยากเว้ย
ลานยังเงือยังลูก
ถึงถึงอยู่ ย่านนี้กันนี่
ง่วน ได้ยินบอกว่าถามลานยังเงือยัง
สวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กันกับแม่อ้อม แฟมิลี่คือเก่าเนาะจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องออกมาห้วยมาฮองมาหนองคลองบึงจ้ะ มาเบิ่งทีมงานเพิ่นตึกแหเนาะจ้ะอันนี้ก็กองไฟที่เพิ่น ปิ้งปลากินข้าวเที่ยงเรียบร้อยจ้ะเพราะว่า เฮาก็เพิ่งจะออกมานำกวนเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นจ้ะพี่น้องไปเบิ่ง เพิ่นกำลังเก็บปลา
ผมว่าไปขอหนึ่งก็ได้จักตูมือแรงหั่นน่ะ ไปซื้อน้ำหนึ่งเด้อ
ช่วงที่ เพิ่นตายนั่น ฮอดบ่กล้าเบิ่งเอ้ยบ่กล้าบ่กล้ามาเบิ่งน้องเจ้าโควิด
เฮ็ดแต่นั่นละขาย
ยิ้มขี้ข้านเว้ยเป็นยังไงวะลงหนังมันสิบ่หนาวบ่เนาะ
เมื่อหนาวนี่ละฮ้อน เอ๊ะเป็นเสียอยู่นี่จะไปใส่
เป็นยังไง
ตัวตะโลไม่ละสองสามตัว
เรียนพัดอีกว่า
พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่ง
พอตัวนี้มันบ่ดู ว่าบ่
ทีมงานตึกแหเนาะจ้ะ
ยังลูก
มาจับจับ มึงเจ็บช็อตนะ
เอากูเอา เบ็ดติดบ่ลูก
อ๋ออ๋อ
เงือเบ็ดบ่หลายใส่มันนี่ เอา แสบหลังมีเงืออีกอยู่บ่
ไปจ้าลงไปเบิ่ง
ไว้หลุมมันหน่อยว่าต้น
ปลา
โอ้ยคนไปเหยียบมันเนาะ
ลุม
ย้ายหลุมอีกก็น่าเว้ย
คนเหยียบมันเนาะ เอ็ด
บัดเดือดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
หาตะกวางมาดิ
หนูคือบ่กัดเดือดเมื่อกี้เนาะ
ปลาอีหยังหั่น
ปลานางไทย
ปลานางไทย
โอ้โถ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 บ่เห็นนะฮะ
โอ้ยอย่าไปทำมันเด้อ
ระวังเด้อนี่
ปลาขาวอีไทยครับ
นี่อยู่ดิ
เกือบแม่นอัน
มีแต่ใส่งามๆเลย
เงียบเพิ่นหักเนาะบางอย่างนี่เนาะ
บาลาซีโลหาโลนี่แหละครับ
เกือบเงี้ยมันหักเดียหักขา
พอได้โพสครับผม
เงินยิ้มอยู่
บัตรฟรีบ่คือบ่เหมานี่
บ่เหมาบ่เหมาก็แม่นบัตรแม่นลงทุนครับสร้างบ้านแล้วมาเก็บค่า
ค่าคุ้มครองบ่
มาเก็บค่าเช่าครับ สร้างบ้านไว้ให้เพิ่นประมาณสิบห้ามื้อนี่ครับ
หักบ่หักเงี้ยงตัว
มาเก็บค่าเช่าเพิ่นคืน
หักเงี้ยงออกเนี่ย
มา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 เบิ่งเบิ่งสิให้นี่ เอาลวดทีมลวดเป็นตาหักยากเว้ย
ลานยังเงือยังลูก
ถึงถึงอยู่ ย่านนี้กันนี่
ง่วน ได้ยินบ่พอถามหลานยังเหงื่อหยัง ไงเว้ย
ปลดเป็นปลด
เอาจนมือเป็นวัดผมแล้วครับได้กินยาพาราแล้วมึง มุดน้ำหรอวะ
วัคซีนบ่ทำวัคซีนยังบ่ออกฤทธิ์ว่าไข่ไปฉีดมาวันนี่วะกินมุกหน่อยเลยวะ มุดน้ำมาเศร้าปวดมุบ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 เนี่ย ว้ายวะจึงเด็ก
ไปฉีดวัคซีนมาหว่านแหบ่
คือเขาเจ้าพาไปบ้านแหแค่นี้ยังสิไปน้ำเขาเจ้าได้ดิ
อย่าให้อย่าให้ลูกเดี๋ยวพ่อสิสั่งให้ไหมดอก อย่ามาให้อยู่นี่ลูกย่าน
ไอ้ตัวตัวอื่นผมว่า
เดี๋ยวเบ็ดมาเกาะเอาเบ็ดมาเกาะถ่ายรูป
เร็วๆเบ็ดเบ็ดมาเนื้อกบ
อืมบัวไม่ขาดเนี่ย
กบกบยางมาลาไหม
เก็บสายอ่ะ
ว่อนสองตัวได้ตัวเดียว
ไม่เก็บเลย
เมื่อวันขึ้นสองเทื่อบ่
คือว่าจับถึงมันเขาในหันรถมันจะเต้น
จับเลยเด้อ
ตรงกลางอ่ะ
เออมันก็เลือกลายกับขี้กันนี้ตัว
บอก
ทางแหใส่พอเด้อเดี๋ยว
ไปแล้ว
จะเต้น
ทางแหใส่พอนี่ก็พอบ้านให้ไอ้กันห้าว
แต่วาสนามันจริงก็สิขึ้น
มันติดต่ำบ่
บ่เหลือประตู
บ่เปลี่ยนหรอกมั้งครับ
เริ่ม
นี่สิบ่ขาบเฮียอยู่
เริ่ม เริ่มมีเบาบางแล้วมันปะ เนาะ
เอาถึงก็เขาตัวเราหน้า
ไม่ทำผม
เออ
ใช้ละเสือก
ไม่ส่วนทางผมแล้วเขาบริบาลหัว
เออ บอกไงเลย
ไม่ตำหำมานะ
ว่าเสือกเด้
โอ้
เป็นหัวนี่
ตายแล้วมึง
เสียงคืนเลยนี่ว่าจะได้
ตายแล้ว
นี่วะ
ไปมากเลย
เปิดบ่มีแนวใส่จอมือหรอกมัน
ตัว ติดโควิดมาเลยไปเที่ยวไปแล้วเนาะไปไปสี่คน
ไปน้ำกันเบิดนั่งหนารถ
นะ
อัดเอเล่
อัดเอง
มันมีป่าเลยหมดแล้ว
มือหลังมาข่อยก็ไปยุ่งกับแปนบ้านน้องบ่งามเลย
เอาไว้มันเบิดอีหลีบ่
ปัจจุบัน
นี่ว่ะ
เงาไว้
หมดเรื่องเนี่ยจะเล่น
หาเบื่อ ปลาเงียง ปลาเริ่มมีเงียงแล้วบัดนี้
ไปข้างล่างอยู่บนนี้
ปลาขาวแห้งกันหน่อยลงเลยลงเลย นี่
มี
เออมันสิรอด
มีป่านั่นบ่ มีแต่ป่าไทยอยู่บ่ตัวซ้ายยัง
ที่ล่าง
นอนเหยียบน้ำเลยลูกนะ ขึ้นขึ้นรถนี่ขึ้นหน่อย ให้แฮะสิรอดขึ้นเก่าเว้ย
ตีห้อยให้หน่อย ตีห้อยให้หน่อย
เออไปที่ของเพิ่นที่เน่าเลยบัดนี้
แม่มาตีห้อยให้แน่ ผมเอาเลย
มันก็บ่มีปลาเท่านึง มันหลอดเบิดบ่ตัวน้อยบ่
มันหน่อยที่แหลกลงไปมุดรอด
ก็เลยมันโดดต่อหน้าเลย ลึกลึกลึก
เลือกเลือกลูกวง เลือกกระมูมอง เป็นทางตื่นเด้อ
หมดตัว
ยังยังสร้างห้องบ่โอ้โห
รถพ่วง
น้ำทาง
มันก็เลยเบิดบาทเดียวซะ
เรื่องคนหนึ่งที่ว่าไหนขึ้นมา
มันบ่กระจาย
เอาสางสางแล้วก็ เดี๋ยวเหาะลง
เนาะมันก็อยู่มันไป
เดี๋ยวไฟมันรวดครับ
รักเงาเฮาเอาไปซักไปวางกลาง
เป็น เฮ้ยปดูยังบ่ได้บ่อยู่
อะไร
เอาเอาวางนี่ก่อนอยู่
เอาไปเทกเลย
นี่ฟังไปเปิดปากย่านเบิดแล้ว
วางนี่ก่อน
เอาโยน
ให้ใกล้เบิดแล้ว
เอาเข่งมาเอาเข่งมา
โอ้มาอยู่สี่ห้าโลครับ
อยู่ดอก
เจ็ดโลได้อยู่ดอก
มาอยู่หนึ่งมาอยู่สี่ห้าโลรูปเรามาอยู่
กระจอกฮัลโหล
ตายไปอยู่ตั้งวงเดียว
รอบนี้ประมาณเจ็ดโลนะ
เอาเด้อปลดเอาเด้อไปก่อน
เอ๊ะเอาไปฟัง
ไปลากข้างฟังพุ่นละ
แต่ว่าทั้งนอกแถวนี่ก็เป็นลิงเป็นไว้บ่บ่เห็น
มันบ่แกนคือหม่องหัน
นี่ถ้าเกิดเราไปลากมาจะเพิ่มลากมัน
ไปสั่น มาบานทางสิล่ะให้มันติดทางสิได้หลายสิล่ะ
พ่อปลาโกโก
พดเด้อตู้เด้อสูบยาจะกอกกัน
ก็แต่กับว่าไม่แกที่ดึงมาเสียว
ให้ตู้ซ้ายซอยพดรถ
มาเป็นหัว
คือเราหอมห่วยห่วยอยู่เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้กันไอ้กัน ไปแล้วลูก ดังเลย ไปแล้ว
เนาะบาทนี่เนาะ
มันก็ได้ชักหรอก
เออ
แม่นบ่
มันอยู่นั่นแหละ
น้ำมันเท่าไหร่นะ
มาไง
น้ำมันก็ว่าอันนี้ละ
ปลาอีสงตาย
จับย้อนลงหล่นแล้ว น้ำก็จะอ่อนไปเลยตัวเดี๋ยวว่ามีฝนดอก
สะสะมันก็จะรอสะมันออกจากกัน
นี่แค่สิบโลพอได้เขียง
หัวบ่จะแก่เลย
เมื่ออยู่นี่บ่มันสิบโลอยู่บ่นี่ฮะ
หาขวานเนื้อ
โอ้แต่เฮียกับซีโร่
สั่งเบิดเลย
ซีโร่เก่าแล้วเนาะ
จะกิน
หาขวานมาใส่บ่ได้เนาะจักอยู่ใส่ป่าบ่นี่
หมดมีอะไรมีก่อนละ
มันจะไม่
จะว่ามันข่อยเป็นไผกะ
ว่าน่ะ
โว้ยมือแม่ขึ้นเหนียวเถอะวะ
เอานี่ เอาตัวนี้น้ำ
อย่าว่าได้จับใส่ของโดดออกอีกอะ เลี้ยวเลยบัดนี้
อ่า
โอ้
มดมด
กับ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 อีก
รุ่นเดียวกันเลย
มดขึ้นเบ็ด
ว่าเขาเหลียวเบิ่งในน้ำตัวน้อยๆเนาะตอนนี้มันฟูขึ้นร้อยขึ้น
อะไร
ก็นี่แหละ
สนามอยู่ในน้ำ
ช่วงสุดท้ายที่ได้ป่าอีไทยจะตัวก็ได้
กายมายังคือว่าเอา
บอกว่ามันจิเต้นออกแล้ว
ใส่นั่นโอ้ยจะใส่มันจะเต้นแล้ว
มันจิเต้นออกแล้วไปช่วยกัน
ใส่ถึง
ตัวนี้หน่อยนี่ หลอดลองมูตัวนี้ มูนี่บ่มีตัวใหญ่ๆก็มูบ่
ซ้ำของคิดได้ว่านี่ใคร
โอ้ยตัวต่ำที่แรกนี่ใหญ่เติบอยู่ดิ
เรายิงเอาบ่
เรื่องนี้เลย
เออก็ไปอิดมันไปตัวละเกือบโลเนี่ยเจ็ดขีดแปดขีด
ไอ้มุนยิงเนี่ย ชื่อว่ายิงกับว่า
ยายาที่ละลูกบอลที่ท่านได้มีกำหนดอยู่เรือน
เดี๋ยวเขาเรียกแล้ว
มันบ่ปากกานี่ตายไปให้ต้น
พี่น้องอันนี้คือผลงานการตึกแหมือนี้นะจ๊ะ ลำห้วยธรรมชาติ
เอาคุณดังแล้วดังแล้วไอ้พวก
นี่จ้ะอันนี้เข่งหนึง ประมาณสิบโล ฮึบ
ไปใช้รถ อ๋อเจอกันแน่
ไปซ้ายเดี๋ยวเราสามโล
<laughs> นี่ก็แม่นจ้ะ
รถแกนี่นึ
โอ้นี่ปลาซิวเขาล้วนๆเลยตัวนี้
เออที่ของที่ผม
มันก็ลากไปง่ายเดี๋ยวนะเอามานี่
อันนี้อยู่ในแหเลยจ้ะยังบ่ทันได้ออกเลย
หอบเรื่องเนี้ยมันมีแนวใจ
นี่เด้เลยนะถอดลักง่ายๆไว้อยู่ไปเลย
ตอนนี้ก็เอา
ใช่บ่
เหาะลงไว้คือเก่านะจ๊ะ
ทำแล้วฝังมันแล้ว
โอ้มีอยู่ในหน้านี่ครับ
ได้งั้นไป
ไอ้ยงมันขึ้นงงน่ะ
นั่นบ่
ลากรอดคุณอ่ะที่ของเจ้าบ้านคุณ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องแม่ออมแฟมิลี่นำเด้อจ้าขอบคุณค่ะ
ขึ้นไปบ่ได้อยู่ ยกเอาแม่ตัวไหนนะ
เฮ้ยกูบ่หลายดอกเว้ย
โอ้ยย่านฝัก โอ้ยแสดงว่าปลาอยู่เยอะนี่ก็มีนี่
ตัวเอากระติกขึ้นมานำบ่
มันก็มีตัวเนาะกัดด่างรัดคือกับแล่นรัดนี่เนาะ
พักกันไหนไรมา
เอออยู่บ้านอยู่ผู้เดียวมาดิ
ไหนล่ะแนวหามเพิ่นน่ะ
มือนี่แล้ว
ไปเลยจานน้อยเอ้ยไป
ไปอีก
ซาเล้งแล้วซาเล้งเลยนะ เอาบ้านแล้วอยู่ อยู่
มันน้ำเด้อ